สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สายไหม 43 นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้พายุโนรูก็เข้าประเทศไทยนะครับ ตอนนี้น้ำก็ท่วมนะครับ วิ่งได้เลนเดียวนะครับ ถ้าตกมาอีกก็คงวิ่งไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าฝนตกมาเรื่อยๆทั้งคืนเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งครับ สายไหม 43 ครับผม ก็ให้เพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่เราก็จะตรงไปโรงเรียนฤทธิยะ 2 นะครับผม น้ำท่วมเต็มฟุตบาทไปแล้วครับ ด้านซ้าย ใครมาก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ